ปั๊ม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 
ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและเห็นที่เป็นบ้องบ้องสองอันอันนี้ ต้องบอกว่าไม่ใช่ราวตากผ้าหรือว่าแบบอะไรนะ กระดาษเขียนแบบสถาปัตย์อะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือไฟแต่งห้องไฟ backlight ไฟตั้งพื้นอะไรเงี้ยผมไม่รู้เรียกว่าไงนะครับ มันจะเป็นไฟที่เอาไว้เข้ามุมห้อง แล้วก็เปิดให้เป็นแสงสีสวยๆแบบนั้นนั่นเองนะครับ วันนี้ location ในการถ่ายวิดีโอผมก็เลยจะเป็นมุมห้องนี้นะครับ เพราะเป็นมุมห้องเดียวที่มีอยู่ <laughs> ห้องอื่นไม่มีมุมแล้วของเต็มมาหมดเลยนะครับอีได้มา มันจะเป็นไฟสองดวงแบบนี้ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะเมื่อใช้แล้วมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ผมดูรูปก่อนอ่านึกออกไหมครับ ในห้องหนึ่งห้องหนึ่งฝา ก็จะมีมุมสองข้าง ก็เอาไฟเนี่ยใส่ที่มุมทั้งสองข้างแล้วเราก็อยู่ตรงกลางอ่าจะเป็นฉากหลัง หรือว่าจะเป็นเวลาเรานั่งเล่นเกมอ่ามีไฟให้มันได้บรรยากาศอะไรประมาณนั้นนะครับ เนี่ยมันเป็นไฟแบบนั้นเลยนะครับ แต่ว่า ในห้องผมมันก็ดูจะไม่ค่อยได้อะไรไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องลองดูนะครับเรามาดูกันก่อนแล้วกันว่ามันหน้าตาเป็นยังไง มันมาในกล่องแบบนี้เลยนะนี่เป็นแบบเป็นบล็อกยาวๆอย่างนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงกันแน่แพ็คมาแบบแปลกตามากเลยนะด้วยความที่มันทั้งใหญ่และยาวแบบนี้นะครับ ไฟไฟไฟนะไฟอาจจะต้องนั่งนั่งพื้นแกะเลยนะครับ มาดูกันโอ้โห แพ็คมาอย่างดีเลย ผมแกะไงเนี่ย ผมคิดว่านะ เมื่อเราแกะแล้วไอ้เจ้า กล่องไอ้บล็อกเนี่ยไอ้กลมๆเนี่ยเราควรต้องเก็บไว้นะครับเผื่อบางทีเราจะยกย้ายเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะต้องแบบยากหน่อยนึงแหละมาถึงต้องใส่มาเป็นกลมๆแบบนี้นะอ่าโอ้ นี่ครับเห็นไหมอ่ามันเป็นไฟยาวๆแบบนี้เลยครับคือตอนนี้เขาก็ติดมาอยู่เห็นไหมนี่นี่นี่ เขาล็อกให้อยู่คือตรงนี้แล้วก็เปิดปุ๊บเป็นขาออกมาง่ายๆอย่างนี้นั่นเองอ๋อโอเคอ่ะประมาณนั้นนะครับ อึ๊บอ่ะโอเค คืออย่างที่เห็นไปเพราะมันมาสองตัวก็เท่ากับว่าเออเราก็ได้วางเข้ามุมห้องสองมุมอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ตรงนี้มันเปิดมาหน่อยนึงเราปิดปิดให้ดีก่อนก็ได้กึบกึบกึบอ่ะ โอเค ประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรวิดีโอนี้ผมให้ดูตัวหนึ่งก่อนก็ได้ มันเหมือนกันสองตัวนะครับ แค่วางสองด้านคนละด้านแค่นั้นเองนะครับนะตัวนี้อาจต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าอ่าตัว ไฟมันค่อนข้างบอบบางนะอันดับแรกตรงนี้นี่มีรีโมทครับที่สามารถปรับเปลี่ยนไฟหรือปรับระดับไฟต่างๆ เดี๋ยวค่อยลองเล่นกันนะครับมีรีโมทมาให้ด้วยนะ เพราะว่าพวกนี้บางทีเรา มันเข้ามุมห้องอ่ะมันอยู่ระยะไกลบางทีเราจะไม่สะดวกไปปรับที่ตัวโคมไฟมันก็เลยใช้เป็นรีโมทมาให้นะครับอ่ะโอเค เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ตรงนี้จะเป็นขาครับ ซึ่งมันพับมาอยู่นะครับอ่าอ๋อเขาไม่ได้ติดมาครับต้องติดเข้าไปนะครับโอ้โหเพราะว่ามันเป็นมุมเหมือนที่ผมบอกไป มันก็จะเป็นเหมือนเข้ามุมสองข้างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ขาเข้าไปได้เลยนะครับ ขาข้างนึงตรงนี้จะเป็นปลั๊กไฟ แล้วก็มาเสียบกับไฟบ้านหรืออ่า ปลั๊กสามตารางปลั๊กอะไรพวกนั้นนะครับอ่านี้ผมเสียบไว้ก่อนแล้วกันนะครับอ่าอ่าประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเสียบปุ๊บมันก็จะเป็นแบบมุมเข้าไปอย่างนี้เห็นนะอ่า เวลาวางก็คือมันมุมอย่างเงี้ยแล้วไฟมันจะอยู่ด้านนอกนี้ถูกแล้วนะครับเพราะว่ามันเอาไว้เข้ามุมนั่นเองนะครับเราวางเข้ามุมอย่างนี้อ่ะมาเดี๋ยวเราลองเอาวางใส่มุมกันดูเนาะสิ่งนี้ในการติดตั้งนะครับมันจะมีน็อตตรงนี้มาให้ด้วยนะครับคือเราก็ต้องขันเข้าไปให้มันแน่นนะครับถ้าเราไม่ขันน็อตตัวนี้ไฟมันฐานอ่ะมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเราจับให้มั่นคงแล้วก็ขันเข้าไปให้แน่นนะครับมันจะล็อกฐานไว้กับตรงตัวไฟเราอย่างดีนะครับถ้าเราไม่ขันมันไม่แน่นนะครับต้องอย่าลืมขันด้วยนะอ่ะนี่ครับเวลาใช้งานผมวางเข้ามุมแบบนี้ไปใช่ไหมครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจริงๆมันไม่ควรไว้ตรงประตูนะเวลาเปิดชนอันนี้ผมสมมุติอ่าลองใช้ให้ดูว่าเวลาเข้ามุมมันเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะแล้วตรงนี้ครับมันก็จะเป็นปลั๊กไฟมาแล้วก็หัวมาต่อหัวอะไรก็ได้มาต่อนะครับแล้วก็เสียบกับไฟบ้านได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่าถ้าเกิดผมเสียบไฟบ้านปุ๊บจะเป็นยังไง นี่เอ้ย โอ้เปิดเลยครับมาแจ๋ว ซึ่งนี่ที่ผมบอกไปนะครับมันจะมีรีโมทแล้วก็สามารถใช้รีโมทปรับได้เดี๋ยวลองปรับเล่นกันดูนะครับอ่ะเวลาเราใช้งานนะครับเรากดไป อ่าอ่าตรงนี้ที่ผมเจอนะมันต้องกดเข้าไปที่ตัวนี้ นี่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 ตัวนี้คือตัวที่รับสัญญาณนะครับแปลว่าเวลาเราจะใช้อ่ะเราต้องเจาะมาที่นี่นะครับเพื่อที่จะเปิดปิดไฟมันนะอ่าโอเค มันเป็นอย่างนี้ครับของที่ได้มาใหม่ๆมันเหมือนการลองผิดลองถูกเราต้องลองใช้ดูจะได้รู้นะครับมาเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับกด เปิด นี่อ่ะ ออนปิ้งเห็นไหมก็จะเปิดอย่างนี้ตอนนี้คือไฟมันวิบวับวับอยู่มันน่าจะต้องอยู่ที่โหมดตรงนี้แหละนะครับเห็นไหมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้เดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมเริ่มจากโหมดที่หนึ่งก่อน เอ๊ เป็นไฟวิ่งสวยเห็นไหมนี่นะ เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่อันนี้ผมใช้ เอ็ม หนึ่ง นะครับผมจะไล่ไปนะ เอ็ม หนึ่ง สอง สาม ถึง เอ็ม แปด ก่อนนะแล้วพวกนี้เดี๋ยวค่อยลองใช้กันนะครับโอเค อ่ะมานี่ เอ็ม หนึ่ง นะต่อไป เอ็ม สอง อ๋อเป็นวิ่งขึ้นอย่างนี้ นี่สวยอ่ะ เอ็ม สาม นี่เฮ้ยโอ้ เป็นเวฟสีขึ้นอย่างนี้เฮ้ยจ้าบจ้าบจ้าบอันนี้จ้าบอยู่นะครับอ่า เอ็ม สี่ ไป เฮ้ยเหมือนร้านตัดผมเลย <laughs> เป็นสีรุ้งอย่างนี้เฮ้ยสวยจังอ่ะ เอ็ม ห้า นี่วิบวับวิบวับมากโอเค เอ็ม หก อ่าอันนี้เป็นแบบขาวขาวกับน้ำเงินใช่ไหมอ่า เอ็ม เจ็ด นี่เป็นเหมือนแบบเหมือนดาวตกอ่ะแต่วิ่งขึ้นฟิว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 โอ้ เอ็ม แปด เป็นจุดเล็กๆเออหมดแล้วครับ เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม แปด นะครับประมาณนี้นะอ่ะทีนี้ครับลองดูตัวต่อไปเนี่ย C S C สาม C เจ็ด หรือ ซี ห้า อ่ะไม่แน่ใจลองกดดูปึ๊บ มันเปลี่ยนไหมตอนนี้ก็คือเป็นแดงเปลี่ยนปะไม่เปลี่ยนเลยเหรอกดซ้ำอีกทีได้ไหม ซี ห้า อ๋อใน ซี ห้า เนี่ยคือเหมือนแบบไฟเดี่ยวๆเลยไม่เปลี่ยนสีนะครับ ซี ห้า ตัวแรกนี้นะก็คือกดหนึ่งครั้งจะเปลี่ยนสีหนึ่งนี่เห็นไหมน้ำเงินขาวส้มเนี่ยเขียว ฟ้าฟ้าหรือน้ำเงินเนี่ยแหละ <laughs> เหลืองเหลืองอ่า น้ำทะเลอะไรประมาณเนี้ยเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับโอเคต่อไปครับลองดูตัวที่สองนี้ ซี สาม คืออะไรเนี่ย <laughs> อ่ะ ซี สาม ไม่แตกต่างกับอันแรกยังไงอ่ะ ซี สาม น้ำเงินแดง เขียวอ๋อ เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ <laughs> นี่นี่นี่เพื่อนๆดูที่วงตรงนี้นะดูที่วงรอบๆเห็นไหมครับ ซี เอส เนี่ยวงรอบๆเห็นไหมมีขาวแดงเหลืองเขาบอกวิธีสลับเปลี่ยนอยู่ส่วน ซี สาม เนี่ยแค่สามสีเท่านั้นน้ำเงินแดงแล้วก็เขียวมันก็จะวนอยู่สามสี ซี เจ็ด ก็ได้ก็วนเจ็ดสีม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงอ่าอ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับนี่ แดงอ่ะเริ่มที่ม่วงก่อนนะ แดงเขียวเฮ้ยมันไม่สลับกันเนาะมันไม่เรียงกันเนาะน้ำเงินเหลือง อ่ะ นี่ม่วงม่วงข้ามน้ำอ่ามันไม่เรียงกันแต่นั่นแหละมันวนในเจ็ดสีตรงนี้นะครับอ๋อโอเคทีนี้ครับ auto auto คืออะไร auto คือเรื่องมะม่วงอย่างนี้เหรอใช่ไหม กดเดี๋ยวมา อ๋อ auto คือแบบนี้จะวิ่งแบบนี้เลย auto อ่ะลองดูครับ วิ่งขึ้นเหมือน เอ็ม หนึ่ง หรือเปล่าเขาจะไม่ผิดใช่ไหมเดี๋ยวผมกด เอ็ม หนึ่ง อันนี้ เอ็ม สอง เอ็ม สอง เอ็ม สอง เป็นไฟวิ่งขึ้นอย่างเงี้ย เอ็ม หนึ่ง ลองดู เอ็ม หนึ่ง นะ อ่าใช่ auto กับ เอ็ม หนึ่ง นี่เหมือนกันนะครับอ่าลองใช้ดูนี่ auto ตัวนี้กับ เอ็ม หนึ่ง เหมือนกันอ่าตัวนี้เป็นตั้งเวลาครับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงถึงเวลามันดับไปเองโอเคนี้เรารู้กันอยู่แล้วส่วนอันนี้ตามเสียงเพลงแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูโหมดที่หนึ่ง ลองดูนะโหมดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันน่าจะกดตัวเดียวกันแหละนะอ่ะลองดูนะครับถ้าผมกดในโหมดที่หนึ่งก่อนนะปึ๊บ มันจะตามเสียงที่ผมพูดเดี๋ยวผมเงียบไปฟังนะครับหนึ่งสองสาม ที่ที่ที่มันพอแวบแบบคือมันมีเสียงข้างนอกเสียงกังหันหมุน <laughs> นะครับแต่ถ้าผมพูดเนี่ยฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ตืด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 เห็นไหมครับตามจังหวะที่ผมพูดเลยอ่าหนึ่งกับสองถ้าสอง ปั๊ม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 เอ้ยได้เฮ้ยเท่จังจังหวะตามนี้เลยอ่ะอ่าเอาหมวดสามหมวดหมวดสามดูทดมทดทดทดม ได้เฮ้ยหมวดนี้สวยคือแบบแผ่ทั้งทั้ง การเลยประมาณนั้นนะครับอ่ะหมวดสี่ มีไฟวิ่งมีไฟวิ่งทัด ทอดอทัดทอดอทัดทอดอ <laughs> เอาง่ายๆนะมันเป็นวับทั้งอันแต่ว่ามีลูกเล่นคือมีไฟวิ่งหนึ่งจุดขึ้นมานี่โอ้อ่ะหมวดที่ห้า เติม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  มันจุดเหมือนไข่ปลาประมาณนั้นนะครับหมวดที่หก ปั๊ม ตึมตึมปะปะ อืมถ้านิ่งมันจะเป็นไฟวิ่งดูดีนะผมพยายามเงียบเสียงข้างนอกก็ดังซะเหลือเกินเอาใหม่นะ มันมีเสียงนกอ่ะนกมันร้องอ่ะปั๊ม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 เฮ้ยได้อยู่อ่าไปบทที่เจ็ดนะเฮ้ยสนุกสนุกกลายเป็นเล่นดึกเลยเฮ้ยโอ้ไฟวิ่งสวยจัง ผมเงียบนะ ไม่เงียบเสียงนกมันดังเอาประมาณเนี้ยอ่าอ่า อ่า จุดมันมาตามเสียงเราถ้าเราเงียบเสียงจุดมันจะห่างกันเยอะดูนะ ปั๊ม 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 ปั๊มปั๊มปั๊มเฮ้ยหมวดนี้สนุกอ่ะไปหมวดสุดท้ายครับหมวดที่แปด โอ้ไฟวิ่งแยกกันพอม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 เฮ้ยสนุกโอ้โอเคหมดนะครับทีนี้มันสามารถปรับ speed ความเร็วได้ด้วยใช่ไหมอ่ะ ปั๊ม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 อ่ะแบบช้าๆปั๊ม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 น่าจะไม่ได้อันนี้น่าจะอยู่ที่ต้องใช้โหมดอื่นเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นดูนะครับอ่ะอย่างเช่นโหมดนี้แล้วเพิ่มความเร็ว อ่าเห็นไหมไฟมันจะวิ่งดู จำ speed ไว้นะนี่นี่นี่ตัวบนตัวบนสุด ตัวบนสุดซ้ายขวาดี เอส พี ดี บวก เอส พี ดี ลบนี่นะครับอ่ะโอเค เราลองแบบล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 บ เห็นไหมครับค่อยๆเปลี่ยนแบบช้าๆไม่ชัดไม่ชัดผมว่าอันนี้ไม่ชัดเอาอันที่ชัดๆดีกว่าอันนี้อ่ะช้าๆโอ้ smooth มากอ่ะทีนี้ลองปรับเพิ่มความเร็ว ปั๊บ นี่อันนี้คือจุดแล้วเมื่อกี้แบบรับ รับ รับเลยเห็นไหมครับอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็มันก็ปรับความสว่างได้ด้วยนะรู้สึกเดี๋ยวน่าจะกดค้างไว้แน่เลย เนี่ยตัว B บวก B ลบปรากฏค้างครับ มันน่าจะเป็นความสว่างหรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องเรื่องสีอ่ะ อ่าใช่ครับถ้าเป็นสีเดี่ยวๆเปล่าๆเราจะเพิ่มลดได้ด้วยการกด เนี่ยกดตัว speed เนี่ยคือถ้าเป็นสีไม่ได้วิ่งไง speed มันไม่ได้ใช้มันก็จะเป็นการปรับความสว่างแทนประมาณนั้นนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับในการใช้งานโหมดทั้งหมดนะครับผมลองเล่นให้ดูแล้วนะและคราวนี้ครับหลายคนอยากจะเห็นใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดปิดไฟหมดเลยจะเป็นอย่างไร มา โอ้สวยโอ้ยังเฟี้ยวว่ะสีแดงกับบ้านผีสิง เปลี่ยนเป็นสีละอ่าเขียวค่อยดูนวลตาขึ้นมาหน่อยประมาณนี้นะครับแล้วถ้าไฟวิ่งอ่ะลองเริ่มจาก เอ็ม หนึ่ง ก่อนนี่เพิ่มความเร็วหน่อยก็ได้อ่ะ เอ้ยสวยยิ่งมืดยิ่งสวยดูดิ มันคือมันเห็นไฟชัดขึ้นนั่นเองนะครับแต่มันอาจจะแสบตาหรือรำคาญตาได้ถ้าเราใช้ในห้องนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยแนะนำใช้เวลาแบบเล่นเกมดูหนังอะไรอย่างเงี้ยสร้างบรรยากาศประมาณนั้น โอ้โหโอ้โหนี่สวยวับวับฟิบฟับเลย อ่า โอเค อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้โอ้ แจ๋ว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 อ่าถ้าเป็นแบบตามจังหวะดนตรีล่ะจะเป็นยังไงอ่ะฮะปั๊ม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 วู้เฮ้ยดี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 ฮะเอ๊ะอะไรประมาณนี้นะครับเจ๋วว่าอ่ะทีนี้ผมบอกไปครับว่ามันมีสองตัวแล้วก็สามารถวางในมุมห้องได้แต่มันอยู่ที่ทำเลห้องด้วยผมไม่มีห้องที่กว้างมากพอที่จะวางสองก็ขอวางหนึ่งซึ่งนี่ก็ใช้ไม่ได้จริงเพราะติดประตูถ้าผมเปิดประตูมาชนอันนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้องลองไปหาจัดที่เอาเองนะครับจุดสังเกตที่ผมพบเจอนะครับหนึ่งคืออันดับแรกเรื่องของการปรับไฟเนี่ยมันต้องมาอยู่ที่ตรงหัวเหมือนตรงหัวตรงเนี้ยเป็นตัวที่ใช้ในการรับไฟนะครับมันสามารถกดเปิดปิดเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้ด้วยนะมันมีปุ่มอยู่ตรงนี้นี่นี่มันมีปุ่มอยู่เราสามารถกดเปิดเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับแต่ว่ารีโมทผมว่าเขาน่าจะเอาตัวรับสัญญาณนะไปไว้ที่ไฟ หรือเปล่านะครับว่าบางทีเราจะวางไฟแล้วอยากเก็บสายเนี่ยเนี่ย สายที่มันลกลุงลังใช่ไหมเราจะติดกำแพงไปแล้วไอ้ตัวหัวเนี่ยไปอยู่ไกลทีนี้พอเราจะปรับเปลี่ยนไฟอ่ะธรรมชาติของคนน่ะเราจะเปลี่ยนตรงไหนเราจะเปลี่ยนไฟนี้เราก็จะจ่อมาที่นี่ไงแต่เนี่ยมันต้องจ่อมาที่หัวเหมือนอย่างนี้เหมือนที่ผมถือรีโมทอ่ะรีโมทไปไหนละ เนี่ยเหมือนที่ผมปกติถือรีโมทจ่ออย่างนี้เฮ้ยไม่ใช่ละผมต้องจ่อไปทางนู้นมันก็แปลกๆนะ ทุกตัวที่ผมมีไฟในห้องเนี่ยผมก็จะใช้ตัวไหนก็จ่อไปตรงนั้นจ่อไปตรงนั้นเออแต่มีตัวเนี้ยผมอาจจะต้องจ่อไปที่หนึ่งมันแปลกๆนิดนึงนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะยัง แบบก็ก็งงเหมือนกันทำไมเขาไม่เอาเซ็นเซอร์ไปใส่ตรงนู้นแต่ก็ด้วยเข้าใจแหละว่าด้วยมันมันก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ด้วยอ่ะมันก็เป็นการทำงานของเขานะครับแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนการใช้งานให้อ่าเหมาะสมกันละกันนะครับประมาณนี้นะที่เหลือตัวไปก็ไม่มีอะไรมันคือไฟที่ เพิ่มสีสันในวิดีโอของเรานะครับเพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะ สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับกับอย่างนี้ สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับอย่างน้อยมันรู้สึกว่ามันมีอะไรให้เรามอง นอกจากหน้าผมบางทีคนเบื่อหน้าผมละเห็นหน้าบ่อยดูอย่างอื่นดีกว่าในห้องเฮ้ยมีอะไรวางข้างหลังบ้างเฮ้ยไฟนั้นคืออะไรพวกแบบจะเป็นประมาณนั้นนะครับหรือบางครั้งใช้ในการจัดแสง นะครับเหมือนบางครั้งเอ่อ เอาถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยอืมโอเคหน้าขาวหน้าขาวสวยแต่ข้างหลังมันอาจจะแสงมืดไม่ได้ตัวนี้ก็ใช้ได้บางทีมันก็เปิดเป็นแบบไฟขาวเฉยๆก็ได้ก็มีนะครับมันใช้ได้หลากหลายอยู่ที่การใช้งานของเราเราไปเลือกใช้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่หรือว่าจากรูปที่ผมเห็นส่วนมากที่เขามารีวิวมาลองใช้กันจะเป็นคนเล่นเกมคนเล่นเกมที่ชอบแสงไฟสวยๆ อาร์ จี บี อย่างเงี้ยนึกออกไหมโต๊ะอ่าคอมพิวเตอร์ตรงคีย์บอร์ดเป็นไฟสีอย่างนี้เมาส์เป็นอย่างนี้แผ่นรองเมาส์บางทีมีไฟอย่างนี้อ่ามีไฟติดตรงปั๊บปั๊บไฟข้างหลังตรงนี้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับส่วนมากเขาชอบใช้แบบนั้นกันแต่ผมว่ามันหลากหลายปาร์ตี้ก็ได้เปิดตามจังหวะเสียงเพลง เพลงมาบุ้ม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 เนี่ยมันก็ได้นะประมาณนั้นนะครับหลากหลายมากอเนกประสงค์มากเป็นไฟที่แบบ ประหยัดเนื้อที่ด้วยเอาตรงเลยนะคือมันเข้ามุมเห็นไหม มันอยู่ในมุมแล้วแบบก้านขาแบบเล็กนิดเดียว มันแทบไม่กินพื้นที่เลย เราวางไว้อะแล้วเราเอาชั้นอะไรอะวางเข้ามุมไปก็ได้ด้วยซ้ำนะครับ ผมว่ามันสะดวกตรงที่อ่ามันเล็กกระทัดรัดนั่นเองนะตัวนี้นะครับอ่าก็ผมได้ตัวนี้มาแล้วแบบอยากจะแนะนำให้เพื่อนรู้จักจริงๆนะครับมันมันเฟี้ยวมากนะเผื่อบางคนกำลังแบบที่จะแต่งห้องพอดีอ่ากำลังว่าจะทำเป็น content creator เหมือนกัน อยากเล่นไฟข้างหลังให้มันมีอะไรมากกว่านี้โอเค ตัวเนี้ยใช้ได้เลยประหยัดพื้นที่ด้วย ซื้อมาปุ๊บมันเป็นเซตมาเลยนะ มันไม่ได้มีเลือกแยกได้นะครับ มันเป็นเซตมาสองไฟสองชิ้นสองตัวเลยนะครับอ่าตัวหนึ่งติดไปแล้วอีกตัวหนึ่งก็มี ผมไม่รู้จะไว้ยังไงเหมือนกันนะครับ ก็ค่อยหาวิธีค่อยหามุมห้องไว้แล้วกันหรืออาจจะไว้คนละห้องคนละมุมคนละที่อะไรก็ได้แล้วแต่ อ่าผมผมไม่ได้ใช้ตรงนี้นะครับหลังๆนี้ผมก็สามารถเห็นแต่มือมันมันใช้ไม่ค่อยได้ มันต้องใช้เป็นแบบเป็นเหมือนไฟอยู่ข้างหลังไกลๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรถ้าอยากได้ผมลิงก์เขาที่ใต้วิดีโอนะครับทุกแพลตฟอร์มจะพยายามมาให้แล้วกันนะครับไฟตั้งพื้นก้านเล็กอย่างนี้นะครับเข้ามุมนะสวยมากเยี่ยมเห็นครับยังไงผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับเห็นไหมครับผมพูดอยู่เหมือนหัวผมมีแสงขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยผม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 เนี่ยมีแสงขึ้นมาฟ้าฟ้าฟ้าเห็นไหมเฮ้นะอ่าโอเคครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับนี่ท่าดามอย่างเฟี้ยวอ่ะ